สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็มาพบกับนายแม็คบางรักอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้คุณอาจจะได้ยินเสียงฝนตก เล็กๆน้อยๆในการที่ผมจะอ่านประวัติของบิ๊กโจ๊กนะครับ เมื่อวานก็อ่านประวัติของบิ๊กต่อไปแล้ว วันนี้ก็มาต่อด้วยบิ๊กโจ๊กเลยนะกันนะครับ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับชื่อเล่นว่าโจ๊กนะครับเกิดเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม พุทธศักราช 2513 ที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะครับเป็นบุตรชายคนโตของดาบตำรวจไสวและนางสุมิตราหักพานนะครับ สมรสกับดร.สิรินัดดาพานิชพงศ์นะครับสำเร็จการศึกษาในชั้นอนุบาลนะครับ โรงเรียนกลับเพชรศึกษาซึ่งมารดาเป็นครูสอนอยู่นะครับ สำเร็จการศึกษาในชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนวิเชียรชมนะครับสำเร็จการศึกษาในชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนมหาวชิราวุธ และโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 31 นะครับ ระดับปริญญาตรีนะครับรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิตนะครับสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยรุ่นที่ 47 และได้เป็นหัวหน้าของรุ่นที่ 47 ด้วย ระดับปริญญาโทสังคมศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรมจากมหาลัยมหิดลนะครับโอ้โหเรียนเก่งนะครับเนี่ยโดยสามารถสอบคัดเลือกเข้าเรียนได้เป็นอันดับหนึ่ง และระดับปริญญาเอกปรัชญาดุษฎีบัณฑิตนะครับสาขารัฐประศาสนศาสตร์นะครับจากมหาวิทยาลัยอีสเทิร์นเอเชีย นี่คือการศึกษาของบิ๊กโจ๊กนะครับ และประวัติที่ผม ได้รวบรวมมา ให้แบบว่าเจาะลึกนะครับ แล้วก็ชัดเจน ก็ขอขอบคุณ